สอง สินเชื่อสมัครง่ายผ่านแอป ให้วงเงินสูงหลักแสน ใครกู้ได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับใครที่ต้องการเงินหมุนเวียนไปต่อยอดธุรกิจ จะพาไปดูสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์ และที่อยู่ในเครือ มาเริ่มกันที่สินเชื่อแรกกันค่ะ ไม่มีใครจะไม่รู้จักเลยคือสินเชื่อมาจาก เอส ซี บี Abacus ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ นั่นก็คือสินเชื่อในแอป Money Thunder นั่นเองค่ะ ซึ่งในแอปจะมี สอง สินเชื่อด้วยกันนะ สินเชื่อส่วนบุคคลจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท และสินเชื่อ Nano Finance เขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสินเชื่อ Nano Finance นะ สินเชื่อนี้จะสำหรับอาชีพอิสระรับจ้างพ่อค้าแม่ค้า หรือถ้าใครเป็นพนักงานประจำก็สามารถสมัครได้ค่ะ เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ในอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเขาจะให้บริการวงเงิน สอง รูปแบบ จะเป็นวงเงินหมุนเวียนจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองร้อย บาทของวงเงินกู้ค่ะ แต่ขอแนะนำถ้าใครมีกำลังพอให้จ่ายมากกว่าขั้นต่ำสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ค่ะ ข้อดีคือทำให้เราจ่ายสั้นลงและประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้น ในรูปแบบที่สองคือจ่ายแบบรายเดือนสูงสุดไม่เกิน หกสิบ เดือนค่ะ ซึ่งวงเงินทั้งสองรูปแบบนี้เราจะไม่สามารถเลือกได้นะคะ บริษัทจะเป็นคนพิจารณาให้ค่ะ มาดูที่คุณสมบัติกันบ้างค่ะ คนที่จะสมัครได้ก็คืออายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี อาชีพอิสระ รับจ้าง พ่อค้าแม่ค้า หรือพนักงานประจำ ส่วนข้อมูลประกอบการสมัคร จะมีแค่บัตรประชาชนและ statement ย้อนหลัง หก เดือน ซึ่งจะสามารถขอได้จากแอปธนาคารได้ถึง เก้า แอปด้วยกันค่ะ สินเชื่อนี้เขาจะไม่เช็คเครดิตบูโรนะ ถ้าเราต้องการเพิ่มโอกาสการขออนุมัติ ให้ส่งข้อมูลเสริมเข้าไปค่ะ เช่นข้อมูลเครดิตบูโร หรือบิลค่าไฟ สินเชื่อนี้จะสมัครได้ผ่านแอป Money Thunder รู้ผลภายใน สิบ นาที กู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดค่ะ สินเชื่อต่อไป สินเชื่อมณีทันใจ เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน บาท ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เดือน อัตราดอกเบี้ยจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูคุณสมบัติกันบ้าง อย่างแรกเราจะต้องมีรายการเดินบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ต่อเนื่องกันทุกเดือนในรอบ สาม เดือนล่าสุดค่ะ และมาดูอย่างที่สองกันค่ะ ท่านจะต้องได้รับเงินผ่านทางช่องทางใดช่องทางหนึ่ง หนึ่ง รับเงินจาก คิว อาร์ ของแอปมณีทันใจ สอง ใช้บริการเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี และอย่างที่สามค่ะ คือรับเงินโอนเข้าบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ สรุปก็คือเราจะต้องมีการเดินบัญชีผ่านธนาคารไทยพาณิชย์อย่างสม่ำเสมอ ถึงจะได้รับคำเชิญค่ะ และนี่ก็คือสองสินเชื่อที่สมัครผ่านแอป ใครมีคุณสมบัติตามนี้ก็ลองไปยื่นกู้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ